สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม หลังจากทีมงานเฮาไปงานมานะครับ จากซีนทอนมาแล้วครับนี่ มาเอาของลงท่าสีครับเตรียม ออกการออกงานนะครับทีมงานผมกำลังท่าสีกำลังเฮ็ดแป้นอยู่ผมครับมา เดินทางวันที่15นี่ครับออกไปที่ บรบือนะครับเด้อคนกำลัง เฮ็ดอยู่คนอยู่ข้างนอกคน อ๋อไปเบิ่งทีมงานเสียงอีสานเพิ่น เดี๋ยวเราบ่เนาะฟังหนึ่งนี่เพิ่น เอาตู้ใหม่เปลี่ยนตู้เบสใหม่ นี่ครับ มาเศร้าก็ ถ่ายเบิ่งเอาเนาะตอนนี้เป็นยังไงความคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว
หนามันสลอยอยู่สิ
อันนี้ ฝนตกเนาะน้ำท่วม
ได้ไหมล่ะ ไอ้โมนี่ของแท้
น้ำท่วมเนี่ยโกดังเนี่ยนี่
มาลงมาเฮ็ดแต่เถียง
โอ้นี่ตู้ใหม่ๆใหม่ของแท้เลยครับบู๊
พุ่มนั่นเพิ่นอยู่นั่นดิ มันเลยกระทาอยู่เอาไปใส่คือเหี่ยคุณมาเอาวางอยู่
อุ้ยก็โซเลกันเนี่ยจังหน่อยอุ้ยใหม่
นี่มันอยู่สี่ตู่มันเราจะตั้ง
ใหม่เอี่ยมเนาะ โอ้
ถามคำก่อนนางก็ลอยมันก็ต้องให้สี่ นี่เอาใส่เขาบอกขับรถ
มือกับ
เสือ
ครับผม มันต้องห้องมาอีกแล้วมัน
ครับผม วันนี้เราสั่งพูดไปเนี่ยจะยกโซ่ขึ้นมันก็ซื้อ
บีเบาบีเบา
บีน้อยหนึ่งนั่นบีน้อยหนึ่ง บีน้อยเดียว
เสียมลุงวน
โอ้นะครับก็สีเดียวแต่ละขางโอ้
เชื่อนี่ อาจารย์ว่า อาจารย์ก็เมื่อยแล้ว เนื้อแตก
เอาออกแล้วเอาเข่าแล้วครับโอ้ธรรมดาเนาะของใหม่
ปวดขี้เลยมาแรงกับมือกู โอ้พลังเรียบร้อยโอ้พลังกาแฟปะ
เปลี่ยนของเก่า ใส่ของใหม่เพื่อความสวยงามเพื่อความอลังการ ของหมอลำวงเสียงอีสานเนาะครับเนาะคุณ ทีมงานเฮาก็จวดจัดฟาดบึ้มครับผมเป้าเฮ็ดว่าสิเดินทางไปวันที่20นี่ได้ตอนแรกว่าสิไปสิ้นเดือนมอแมนแล้วไป ที่20นะครับเพื่อจะไปติดสติ๊กเกอร์อีกตั้ง
อาเซียว
อีกครับนี่
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ครับ บริเวณนี่ ตัวเก่านี่ก็มาเฮ็ดไม้แห่นี่โดยทีมงาน F1 เขาเสียไปกับหมอลำ เฮ็ดอีสานคนนี้ นะครับ นี่
โตเกียวมิวสิกครับ
ตู้เก่าเขาก็มาเฮ็ดให้มันสวยงามคือเก่าครับ ครับปูทาสีใหม่ มองเข้าตีนออกคือกันนะครับตัวเก่า มันนี่ตักเสียตีนเก่าของตัวใหม่มาใส่ใหม่อีกหลายบาทนี่ครับ นี่ครับนี่ ทำไมเสียมาใส่ ใส่ตู้เก่าได้บาทนี่ ให้มันมีตีนเพราะว่าเขาสิใส่ คนยกขึ้นยกลงได้บาทนี่กลางแจ้งได้บาทบริษัทรถแบบนี้ได้ บริษัทรถแบบนี้ครับ แต่เป็นยกเอา ใส่คนงานประมาณ10 กว่าคนพุ่นละตู้ ใส่โค้งทับอลูมิเนียม โอ้ครับก็สิได้แต่ละใบก็สิแล้วเนาะ เอาทีมออกแล้วก็ เอาขึ้นนี่นะครับเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ก็ไม่ทันเสร็จปานใดก็สิ เชื่อมเด็กเชื่อมยังติดเห็นเรียบร้อย ทางนะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือ ครับโอ้ใส่ตู้ไม้ก็ งามกว่าเก่า ตัวเก่าก็สำเร็จใหม่ ครับเฮียหมูมาซอย วันนี้ได้เกียรติจากเฮียหมูมาช่วยทีมงาน นะ
นี่เวลา
12 ล้อ
ตั้งหาไปห้องสิเด้อหาใหม่ไปห้องก่อน ห้องนานไว้
แต่อยากก็ห้องน้ำไป โอ้
บ่ห้องมันสิเข้าสูงบ่เข้า
ตัวภูเขาแก็บเนาะ
เพราะว่า
นี่ต่อสายระบบต่อสาย ตรงเลยครับ
พระเทศเนี่ยพันโหลด พันนี่ เห็นดิ
ให้ต่อถือขวาเลยเด้อ
เอาแดงสีเอาแดงสีดำบอก
เออ แดงสีดำดำแดงเปิดแม่โลก
ดังบ่มวนเด้อคิด
แดงสีดำดำสีแดงเนาะ
ครับคิดเพจบ่มวนนะครับ นี่ครับ ก็จะแล้วแต่ละขั้นนี้พอตักตู้ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เชื่อม
เปิด
ล็อก
ลง
เชื่อมล็อกอย่างดีครับผมนี่ อ๋อสู้ๆกับทีมงานเฮา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็เซ็ตนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเฮาเริ่มแล้วเริ่มที่ทำงานแล้วเริ่มที่ทาสี ซ่อมแซมนั่งร้านนี่ ทีมงาน ทาสีเป็นบางส่วนข้างนอกก็ อาจจะเสียงดังแน่นะครับเด้อนะครับเพราะว่าการทำงานเนาะ มันต้องใส่ เกียร์แน่ใส่เด็กตัดโอ้ใส่แนวตัดเด็กแน่ นะครับทีมงานนอทั่วสองทีมงานผมเองก็ ต้องเฮ็ดนะครับเพราะว่าสิออกเดินทางวันที่15ไปที่บรบือนะครับ ไปเตรียมตัวเตรียม เวทีเครื่องเสียงให้หมอรำเสียงกังวาน หมอรำรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ หมอรำหอดปี2นั่นเพิ่งเลยปี2ที่ นี่ครับกำลังเข้าแป้น ทาสีสีเบิดไปซื้อสีอยู่เว้ย นะครับ บรรยากาศที่กุรังของเรานี่ นะครับทีมงานเป็นนี่ทีมงานชุดในหกมาทาสีบาดนี่ ถ้าแล้วแก้วแล้วสิมี ตอนเขากินแต่เบียร์ได้รับกำนันเขาบอกกินเหล้าขาวเด้อ แต่เสียกำนันเขาบอกกินเด้อ นี่ครับทีมงาน เทละไฟ หน่อยมือขนขึ้นจะไปขนของ คนขึ้นเด้อนี่หน่อยห่อนี่มาขนของ นี่ครับต้องทาสีทุกหน่วยนะครับก่อนเสียบ ออกการออกงานต้องทาสีนี่ นี่ครับ นะครับฝากไปนะครับสำหรับวนสายัณต์ซาวด์1997ครับเวทีเครื่องเสียง รถแห่นะครับภาพยนตร์นี่รถภาพยนตร์ มีหอดจอหน่อยจอใหญ่มีเวิร์ด ระบบดิจิตอลหรือระบบใช้ฟิล์มก็แล้วแต่ครับมักตัวใด นี่นะครับ คณะฝ่ายคณะ หน่วยกับเฮ็ด กันเฮ็ดเดี่ยวกับเฮ็ดซอยกันที่เก่าครับผม จังไรก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมนะครับคลิปสันซาวได้มาตลอดครับผม สนับสนุนสันซาวครับผม พอได้รับชมคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำให้รวยสุขผู้สุขคนครับเดินทางปลอดภัยไปไสมาไส นะครับ เหตุงานการงานกระดุงเรื่อง เฮ็ดธุรกิจหยังก็
บ่ได้
ให้ร่ำให้รวยครับผม
ยังมันสนอสนอแล้วก็เสื่อมมัน
นะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ ทำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ